สิบ ความคิดที่ทำให้เริ่มทั้งๆที่ยังไม่พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Jell Healjai อี พี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบหก ต้นปีแบบนี้นะ เจลเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะแบบทำนู่นทำนี่ขยับขยายอะไรใหม่ๆ ลองสิ่งใหม่ๆ ลองเริ่มต้นใหม่ดูสักครั้งนะคะ ซึ่งเจลก็มองกลับไปของตัวเองในหลายๆปีที่ผ่านมาเหมือนกัน เจลก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราก็ขยับขยายดูมี potential ดูกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นนะ จากปีหลายๆปีที่ผ่านมาจากที่เจลแบบไม่กล้าทำอะไรเลย แล้วก็บอกตรงๆว่าวนตัวเองอยู่ใน safe zone มานานมากๆนะคะ ปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เริ่มทำทั้งๆที่ตัวเองยังไม่กล้าทำค่ะ ก็เลยคิดว่ามันต้องมีสิคนที่ติดบั๊กแบบเรา ยังอาจจะไม่รู้ว่าจะบอกตัวเองยังไงให้กล้าเผชิญ แล้วก็กล้าทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย เจลก็เลยคิดถึงช่วงเวลานั้นนะ ช่วงเวลาที่เจลแบบไม่กล้าทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย เราบอกตัวเองว่าอะไร มีเสียงในหัวว่าอะไรที่ทำให้เราหลุดจากช่วงเวลานั้น แล้วก็ลองทำจนมันกลายเป็นเรื่องเคยชินได้อะไรอย่างเงี้ย เจลก็เลยลองประมวลผลแล้วก็สรุปออกมาเป็น สิบ ความคิดนี้ค่ะ หวังว่า สิบ ความคิดนี้จะช่วยทุกคนได้นะคะ ก่อนอื่นเลย Cheers โอ้โห กาแฟร้อนๆค่ะ หอมมากอะชื่นใจมาก กาแฟร้อนแต่ชื่นใจ มันโล่งใจไงทุกคน ไปค่ะ ไปหยิบเครื่องดื่มร้อนๆ แล้วมานั่งคุยกันนะ มาเริ่มกันเลยที่ข้อแรก เจลบอกตัวเองตลอดเลยว่า อย่ามองชีวิตเป็น short term มองเป็น long term ดิ มีคำหนึ่งของคุณเมลสล็อปมินค่ะ เขาก็บอกว่าจริงๆปีนี้ควรจะแนะนำให้หลายๆคนน่ะเริ่มมองชีวิตตัวเองอ่ะเป็นแบบ long term มากขึ้น ก็คือบางทีเวลาเราทำอะไรอะไรเงี้ย เราไปหวังผลลัพธ์ระยะสั้นมากเกินไป เราไม่ได้มองผลลัพธ์ระยะยาวว่าสิ่งนี้มันดีกับชีวิตเราในระยะยาวยังไง เพราะว่าบางทีอ่ะกรอบความคิดหรือจุดที่เราอยู่อ่ะมันมันแคบมากๆอะค่ะ เราไม่เคยแบ็คหรือถอยตัวเองออกมาเลย ก่อนที่เจลจะพยายามบอกตัวเองเรื่องเนี้ย เจลชอบคิดอย่างนี้ค่ะว่าเฮ้ย สิบ ปีที่แล้วถ้าเราเริ่มลงทุนอะป่านเนี้ยพอร์ตเราโตมากๆ ตอนเนี้ยเจลอายุ ยี่สิบ กว่าคงแบบว่ามีเงินใกล้เกษียณแล้วอะนึกออกปะ หรือ ห้า ปีที่แล้วเจลพยายามที่จะทำธุรกิจสตูดิโอเล็กๆเป็นของตัวเอง แต่เจลก็รู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่สามารถสู้สตูดิโอใหญ่ๆคนอื่นได้ แล้วเจลก็เลยหยุดทำไป แล้วคิดดูดิ ถ้า ห้า ปีผ่านมาเจลยังสู้อยู่ เจลยังทำอยู่ ทั้งๆที่ยังไม่พร้อมอะ วันเนี้ยณปัจจุบันน่ะ เจลก็คงพร้อมมาก แล้วกลายเป็น professional ด้านนั้นไปแล้ว หรือบางทีอะ เจลก็เคยคิดนะว่า ถ้าเกิดว่าเราอะ ออกกำลังกายตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้ว ป่านนี้เราคงมีซิกแพคเป็นของตัวเองในอายุใกล้ สามสิบ แล้วแหละ ไม่ต้องมานั่งเริ่มตั้งแต่ตอนนี้หรอก คือหลายๆสิ่งอะเราเสียดาย แล้วเราก็มานั่งคิดว่าถ้าวันนั้นทำสิ่งนี้วันนี้ก็คงจุดๆๆ เพราะว่าเราไม่ได้มองชีวิตเป็น long term อะ เวลาเจลจะเริ่มทำอะไรทั้งๆที่ไม่พร้อมนะ เจลจะแบบเหมือนจินตนาการตัวเองอะให้ไปอยู่ในอีก สิบ ปีข้างหน้า อยู่ในอีก ห้า ปีข้างหน้า แล้วมองกลับมา แล้วก็จะบอกตัวเองเลยว่า เฮ้ย เราทำสิ่งนี้ได้ทั้งๆที่ยังไม่พร้อมเว้ย เพราะชีวิตอะมันคือ long term มันคือเกมยาว ถ้าเราค่อยๆเก็บเวลตั้งแต่ตอนเนี้ย ตอนที่เราไม่เก่ง ตอนที่เราไม่พร้อมอะ ณ อีก ห้า ปี อีก สิบ ปีอะ เราจะยังไม่พร้อมอยู่หรอ ณ วันนั้นเราก็คงจะเก่งแล้วก็ professional ไปนานแล้ว เหมือนที่ทุกวันนี้ที่เรานั่งเสียดายอยู่ ว่าทำไม ห้า ปีที่แล้วเราไม่ทำ สิบ ปีที่แล้วเราไม่ทำ จริงๆนะทุกคน ใครที่ยังแบบไม่กล้าทำอะไร ไม่ได้เริ่มทำอะไร รู้สึกว่าต้องรอพร้อมก่อน ถ้าไม่ทำวันนี้ มันจะกินชีวิตเราไปอีกเรื่อยๆ ลองมองชีวิตเป็นเกมยาวดูค่ะ ข้อที่สองค่ะ เจลจะบอกตัวเองตลอดเลยว่า ทำไมเราต้องสบายวันนี้เพื่อที่จะไปลำบากวันหน้า คือเราเนี่ยเลือกหนทางที่สบายอกสบายใจ สบายกาย ในช่วงเวลาที่เราเนี่ยยังมีแรงในการทำไหว ยังมีขาในการเดินไหว ยังมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ได้เป็นโรค แต่เราเลือกที่จะนอน เราเลือกที่จะขี้เกียจ เราเลือกที่จะไม่กล้า ทั้งๆที่พลังชีวิตเรามันเยอะมากตอนนี้ เพื่อที่ตอนแก่จะมานั่งเสียดาย แล้วก็ไปนั่งลำบากตอนแก่ทำไม ขนาดณวันนี้ปัจจุบันเราวัยกลางคนอะเรายังมีเกิดอาการท้อใจบ้าง มีเกิดอาการแย่กับตัวเองบ้าง มันก็เริ่มมาแล้วนะ ในช่วงเวลาที่เราแบบยังเด็กอยู่เลยอะ แล้วอนาคตล่ะ ถ้าเราไม่สร้างอะไรเลยในชีวิต ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรเลยตั้งแต่วันนี้ ณวันนั้นที่เราอายุมากไปกว่านี้ เราจะมีแรงมีพลังในการกลับมาคิดดีคิดในแง่บวกเหมือนตอนนี้ไหมอะ บางทีความคิดเรามันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายเราเหมือนกัน ทุกคนเคยไหมป่วยนะ แต่แบบ อู้ล่าเริง ชีวิตมีความสุขดูการ์ตูน โอ้กิน เค เอฟ ซี มีความสุขจังเลย ทั้งๆที่ร่างกายป่วย มันไม่มีหรอคะ คนป่วย คนร่างกายแย่ สมรรถภาพทางร่างกายแย่ลงยังไงอะ ความคิดพลังใจเราแย่ลงอยู่แล้วแล้วเราจะไม่สร้างรากฐานชีวิตหรือทำให้ชีวิตเราในวันนั้นมัน มันโอเคหน่อยเลยเหรอ ถ้าวันนั้นร่างกายเราไม่ไหว เอ้ย แต่ว่าเวลชีวิตเรามันยังแบบ เอ้ย โอเค ประมาณนี้เราสร้างมาประมาณนี้แล้ว วันนั้นที่พลังเรามันน้อยอะ อย่างน้อยอะ เราก็ยังแบบไม่ต้องใช้พลังตัวเองเยอะในการยอมรับชีวิตที่มันแย่ซะเหลือเกินตอนนั้นของเราได้ แต่ตอนนี้ที่เราแบบพลังชีวิตเยอะ เรายังมีแรงขับเคลื่อนชีวิตเราอะ เราควรที่จะต่อสู้เพื่อมันหน่อยไหม เราก็เลยไม่อยากแบบ เลือกที่จะสบายวันนี้เพื่อเสียดายวันหลังอะ เพราะงั้น อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันจะสบายวันนี้แล้วเรามองเห็นแน่นอนว่า ตอนที่เราแก่ไปเราต้องเสียใจแน่เลย ตอนที่เราแก่ไปเราต้อง เราต้องรู้สึกแย่กับชีวิตเราแน่เลย ตอนที่เราแก่ไปเราต้องไม่มีเงินแน่เลย แล้ววันนั้นเราไม่น่าทำอะไรไหวเหมือนวันนี้นะ แล้วเราจะตอบตัวเองได้เองว่าเราควรจะเริ่มทำได้หรือยัง ข้อที่สามค่ะ บอกตัวเองเลยนะ ทุก action คือข้อมูล แก ทุก action เท่ากับข้อมูลเท่านั้นเอง คือสมองอะมันจะกลัวแน่นอน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยมีข้อมูลหรือไม่เคยทำสิ่งนั้นซ้ำๆ มันจะกลัวอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเพื่อนๆแบบ ไปกระโดดสไลเดอร์อะ ครั้งแรกอะมันจะเสียววาบ มันจะกลัว แต่ถ้าแบบครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เริ่มสนุกเว้ย เริ่ม enjoy เว้ย เริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยก็ไม่ได้เสียวขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วสักพักเราจะอะไรรู้ป่ะ ไปดิ ชวนคนอื่น ไปดิ หุย ไม่นุ ไม่น่ากลัวเลย หนุก enjoy เพราะอะไร เพราะเรามีข้อมูลในสมองแล้วไง เรารู้แล้วไงว่า เฮ้ย มันไม่ได้น่ากลัวเลยเว้ย สิ่งที่เรามองอะ เฮ้ย สไลเดอร์ ไม่ต้องน่ากลัวแน่เลย หมุนตั้งแปดสิบกว่าตลบกว่าจะถึงพื้น ตายแน่ สวนน้ำเคยไปไหม เวลาเราเห็นเครื่อง เครื่องเล่นใหญ่ๆอะ หัวเรามันจะจินตนาการไปแล้วว่าแบบแม่งน่ากลัวแน่ มันเสียวท้องแน่ มันไม่ไหว มันต้องตายแน่ แต่พอเราไปเล่นจริงอะ สนุก เราจะเริ่มมีข้อมูล สมองเรามันมีข้อมูลแล้วมันก็จะรู้ว่า สิ่งนี้น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวนะ สิ่งนี้โอเคไหม สิ่งนี้ได้ไหม เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องทำอะ เราต้องบอกตัวเองเลยว่าเราทำเพื่อเราจะเอาข้อมูลมาใส่สมองเราเท่านั้นเอง ไม่ได้ทำไปเพื่อให้ใครมาตัดสิน ไม่ได้ทำไปเพื่อที่พิสูจน์ความสามารถกับใคร ไม่ได้ทำไปเพื่อให้โลกเห็นความสำคัญของเราหรืออะไรเลย แต่เราทำเพื่อให้สมองมันเห็นเฉยๆ เพื่อให้ตัวเรานี่แหละมันรู้ มันมีข้อมูลในการดำเนินชีวิตต่อไป ทำไปเถอะ เราไม่มีทางมีคำว่าพร้อมในชีวิตเราจริงๆได้เลย มันมีแต่คำว่าข้อมูลค่ะข้อที่สี่ คนเก่งทุกคนวันแรกสภาพก็ไม่ต่างจากเราหรอก อันนี้คือแบบเจลชอบพูดกับตัวเองเวลาที่เราจะออกไปพูด เออ ออกไปหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราชอบมอง อินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นที่แบบว่า โหย ดู professional มาก ดูเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราก็จะจินตนาการในหัวตัวเองว่า เออ สภาพเขาวันแรกมันคงไม่ต่างจากเรามากหรอกก็คงงักงักงวนงวนกลัวกลัวก็กล้าสั่นๆเหมือนเรา แต่สิ่งที่เขามีไม่เหมือนเราคือ เขากลัวแล้วเขายังทำต่อ และเขารู้ผลลัพธ์ว่าแค่ฉันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความกลัวนั้นมันจะลดลงเอง มันไม่ได้หายไปแต่มันจะลดลง เจลเลยชอบพูดกับตัวเองแบบนี้ เวลาจะไปทำอะไรที่แบบ กลัวแล้วเราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขาเก่งอยู่แล้ว เราจะชอบพูดว่า สภาพเขาไม่ต่างจากเราหรอกวันแรกๆอ่ะเป็นอย่างนี้เผลอๆแย่กว่าเราอีก แล้วเราจะทำไงคะกล้าทำทันทีเลยเพราะเราเห็นภาพแล้วว่าสักวันหนึ่งที่เราทำซ้ำทำย้ำมากพอเราก็จะเก่งเหมือนคนที่เรามองว่าเก่งนั่นแหละไม่ต่างกันข้อที่ห้าค่ะเวลาที่เรากลัวนะเราจะชอบบอกกับตัวเองว่า สิ่งที่เราทำมีประโยชน์กับใครบ้าง เราจะมองสิ่งที่เขาได้จากเราเราจะไม่ได้มองโลกที่มันแบบปลอมเปลือกข้างนอกแล้วอย่างแบบว่าเฮ้ยยอดวิวน้อยอะไม่เอาไม่กล้าทำแล้วไม่ ยังไม่พร้อมเรายังพูดไม่ดีแน่เลยไม่เจลจะไม่มองแบบนั้นเจลจะบอกตัวเองว่าต่อให้คลิปนี้มีคนที่ได้ประโยชน์จากฉันแค่คนคนเดียวคนคนเดียวก็สำคัญและมีความหมายกับฉันในการที่ฉันจะเดินหน้าต่อสิ่งนี้ค่ะพอเราคิดแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราทำมันได้ตราบใดที่มันมีประโยชน์กับคนอื่นเราก็จะกล้าทำมันมีคลิปหนึ่งที่จะไปฟังมาของคุณณศิวกรเขาก็พูดไว้ค่ะว่าให้เราหาพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเราในการทำสิ่งนั้นแล้วเจลก็เลยคิดว่านี่แหละคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเจลก็คือคนที่ได้ประโยชน์กับคลิปนั้นที่เจลทำ ถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณลองถามตัวเองว่าแล้วสิ่งที่ฉันพูดสิ่งที่ฉันทำมันมีประโยชน์กับใครไหมถ้ามีจบแค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำเลยค่ะเริ่มได้เลย ข้อที่หกค่ะอีกห้าปีฉันจะกลับมาขอบคุณตัวเองปะจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับข้อแรกเนาะแต่ว่าเจลรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นคำที่ง่ายแล้วก็เวลาพูดออกมามันช่วยเขย่าใจอะแล้วก็ทำให้มันมีแรงฮึกเหิมด้วยอย่างเช่นเจลยกเคสที่มันแบบใกล้ตัวอย่างเจลจะพูดหน้ากล้องอย่างเงี้ยแล้วเจลแบบ เฮ้ยยังไม่พร้อมเลยยังไม่กล้าเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะบอกตัวเองว่าแล้วอีกห้าปีถ้าเราไม่ทำอะเราจะเสียดายตัวเองปะเราจะเสียดายปะถ้าเราไม่ทำอะถ้าอีกห้าปีเรากลับมาดูคลิปตัวเองเราจะเกลียดตัวเองปะก็ไม่อะเราคงชอบตัวเองแล้วเราคงชมตัวเองว่าเฮ้ยขอบคุณนะเว้ยที่แกบันทึกหน้าแกตอนเออๆเอาไว้อะตอนที่ฉันมาดูตอนเนี้ยมันดีแล้วมันมีความสุขมากบางทีสิ่งที่เราทำวันนี้อะค่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้ให้อะไรกับใครเลยอะแต่มันคือการให้ตัวเองในอนาคตอะทุกคนเคยกลับไปดูรูปตัวเองตอนเด็กๆปะแล้วเรารู้สึกว่า ก็ดีนะที่เราถ่ายเอาไว้ขอบคุณนะเว้ยวันนั้นที่เราถ่ายเก็บโมเมนต์พวกนี้เอาไว้วันนี้ฉันแค่ได้เห็นความทรงจำเหล่านั้นน่ะฉันก็มีความสุขแล้ว จริงๆเรื่องมันแค่นี้เลยแล้วลองจินตนาการดูค่ะว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆอีกห้าปีอะชีวิตเรามันจะก้าวกระโดดสักแค่ไหน มันฮึกเหิมแล้วมันก็ทำเลยเริ่มเลยตอนนี้ไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้อง perfect ไม่ต้องอะไร เริ่มทำเลยเจลก็ไม่มีอะไรเลยทุกคนเห็นไหมจะมีแค่ไมค์แล้วก็ห้องห้องก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรด้วยให้ทุกคนดูแล้วไม่รู้สึกรกแล้วรู้สึกสกปรกตาแค่นั้นเองเป็นพื้นที่เรียบๆแสงก็ไม่ได้จัดไฟนี่คือแสงธรรมชาตินะคะแสงจากหน้าต่าง แค่นี้เลยแล้วก็ทำ ทำเลยค่ะเริ่มได้เลย ข้อเจ็ดอันนี้ก็เขย่าขวัญเหมือนกันเราอาจจะตายวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ จริง ความตายไม่เข้าใครออกใคร วันนี้เราไม่ตาย แล้วลองจินตนาการดูว่า แล้วถ้าพรุ่งนี้เราตายล่ะ ตายคือจบ คือความเงียบ ไม่มีอะไรแล้ว หมดสิ้น ไม่เหลืออะไร โลกแห่งความตายมีจริงไหมเราก็ไม่รู้ บางทฤษฎีบอกว่าความตายคือความว่างเปล่า สูญเปล่า หายไปเลย ไม่ได้มีโลกแห่งความตาย ชาติหน้ามีไหม ก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ค่ะ แล้วถ้าพรุ่งนี้เราตายล่ะ ถ้าเราตายจริงๆอะ วันนี้มันเป็นเรื่องเล็กไปเลยนึกออกไหม สิ่งที่เราจะทำวันนี้มันเป็นเรื่องแบบขี้มดขี้ประติ๋วเศษดินไปเลยอะ ถ้าวันพรุ่งนี้เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว คุณจะยังอยากทำสิ่งที่คุณอยากทำแต่ว่ายังไม่กล้าเริ่มสักทีอยู่ไหมคะ คุณจะมองมันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของคุณอยู่ไหม ถ้าเรามานั่งคิดกันว่าพรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้นะ ข้อที่แปดค่ะ ไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้น มีแต่เราเนี่ยแหละชอบจับผิดตัวเอง ยกสถานการณ์ง่ายๆเลยนะทุกคน เวลาที่เจอแบบแต่งหน้าเรารู้สึกว่าหน้าตัวเองเทาอะ แล้วเจอก็ไปถามเพื่อนว่า เออ เธอเราหน้าเทาปะ แล้วเพื่อนบอกว่าไม่เทานะปกติ แต่คือสิ่งที่เราเห็นตัวเองอะว่ามันเทาไปหน่อยนะ เฉดมันไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าเราอะอยู่กับตัวเองตลอดเวลา แล้วเราเห็นทุกรายละเอียดของเรา ผิดไปแค่นิดเดียวเราก็จับผิดมันได้แล้วค่ะ แต่คนอื่นอะเขาไม่รู้ไม่เห็นขนาดนั้น แต่งหน้าบางทีอะผู้ชายยังดูไม่ออกเลยว่าเราแต่ง เอานี่แต่งหน้าแล้วหรอ ไม่ได้ต่างจากหน้าสดเลย นึกออกปะ แต่งสองชั่วโมงพูดมาได้ บอกว่าแต่งแล้วหรอ เฮ้ย บางทีคนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจเราอะไรเลย แต่เราอะสนใจตัวเอง ตำหนิตัวเอง บอก ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังดีไม่พอ แต่ในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่าคุณอะพร้อมมากแล้วก็ได้ เขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเก่งมากแล้ว คุณพร้อมมากแล้ว คุณควรที่จะเริ่มได้แล้ว เนี่ยแหละเวลาของคุณ นี่แหละจังหวะของคุณ คุณทำได้ เคยเห็นน้องที่เขาถ่ายคลิปในห้องน้ำปะ เจ้าชอบมาก อะไรแบบเนี้ย ทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อม ทุกคน ห้องน้ำเขาเป็นอย่างนั้น เขาอัดคลิปทุกวันจนมันเป็นไวรัล บางทีความไม่พร้อมของเราอาจจะเป็นเสน่ห์ของเราก็ได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เรามีไม่ได้มีใครมีเหมือนเราแน่นอน กล้าพูดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นทำไปเลย มีแต่เรานั่นแหละนั่งตำหนิแต่ตัวเอง ไม่มีใครบนโลกนี้ไม่มีข้อเสีย ถ้าเราพูด ถ้าเราคิดแบบนี้นะ มันจะช่วยเราได้ตรงที่ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันต้อง perfect เราถึงเริ่มทำ ทุกอย่างทุกคนมันมีข้อเสียหมด พอคิดแบบนี้เราจะรู้สึกว่าทุกคนเป็นมนุษย์เท่ากัน ทุกคนไม่ได้มีพลังวิเศษ ทุกคนไม่ได้เก่งกล้าเป็นซูเปอร์แมนหรือมีพลังจิตอะไร มนุษย์คือมนุษย์เท่ากัน มีข้อเสียเหมือนกัน เราก็มีข้อเสีย เขาก็มีข้อเสีย แล้วทำไมเขาถึงเริ่มทำได้ ทำไมเขาถึงกล้าที่จะทำ ทำไมเขาถึงยอมที่จะเริ่ม เพราะงั้น ก็ทำไปเลย ไม่ต้องมาคิดว่าคนจะมาเห็นฉันแบบมันจะดีหรอ เฮ้ย ฉันทำอันนี้ฉันยังไม่พร้อมเลย ฉันยังเก็บเงินไม่ได้เลย ฉันยังต้องมีเวลาก่อน ต้องมีเงินเก็บพร้อมก่อน ต้องมีหน้าที่การงานมั่นคงก่อน มั่นคง ต้องมีหน้าที่การงานมั่นคงก่อน ต้องมีนู่น ต้องมีนี่ ต้องมีนั่นก่อน ไม่ทำสักที ไม่เริ่มสักที เพราะ เพราะบางทีสมองเรามันไปคิดเองว่าทุกอย่างต้อง perfect แต่ทุกคนบนโลกมีข้อเสียหมดเลยค่ะ ในเมื่อดาราฮอลลีวูดนะ ยังมีข้อเสีย แล้วกูเป็นใคร มันก็ต้องเสียกันบ้าง มันต้องมีข้อเสียกันบ้าง คนเรามันจะ perfect อะไร มันไม่ ไม่ได้หรอก เออ สินค้ามันก็มีไม่ดีบ้าง เออ ออกมามันก็ต้องแบบหากินหาใช้ไม่ได้บ้าง ของมีฉัน ฉัน ฉันก็ข้อ ฉันก็มีข้อเสียน่ะ เออ แต่ฉันก็อยากจะทำ ไม่มีอะไร perfect นำพามาสู่ข้อที่สิบ คือคำว่า perfect ไม่มีจริงค่ะ เป็นเรื่องที่มนุษย์เรามโนเอาเอง ดีมากเลยคนเนี้ย ดูเก่ง ภาษาอังกฤษก็พูดได้ แบบบ้านก็รวยเกิดมา แต่ในมุมของคนอื่น ก็เฉยๆ แบบนี้ไม่ได้เรียกว่า perfect สำหรับฉัน งั้น perfect คืออะไรอะ เรามองสิ่งนี้ perfect เรามองสิ่งนี้ดี สิ่งนี้เลิศ แต่มุมมองคนอื่นที่มองเข้ามา อันเนี้ยไม่ ยังไม่ได้ perfect นะ แล้วความ perfect คืออะไรคะ ไม่มีจริง ไม่มีจริงค่ะคุณแม่คะ เพราะงั้น เริ่มเลย ทำเลย เออเออเนี่ยแหละ งงงนี่แหละ เออ ทำเหอะ คุณพี่ เริ่มเลย ไม่ต้อง perfect ไม่ต้องอะไรเลย มาทำกันค่ะ นี่คือทั้งหมด สิบ ความคิดที่เจลเป็นความคิดที่มันบอกตัวเองเนาะว่าแบบ เออ ไม่ต้องกลัว ทำดู แล้วมันก็ keep going มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เวลาผ่านไป หนึ่ง ปี สอง ปีเร็วเหมือนกับพริบตา แต่เราก็ก้าวหน้ามาได้มากแล้ว แล้วความที่เราค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเนาะ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเชื่อเรื่องนี้นะ สุดท้ายเราจะค่อยๆมั่นใจในสิ่งที่เราทำเองอัตโนมัติ ต่อให้วันที่เรามั่นใจแล้ว ก็ยังมีเรื่องที่เราไม่พร้อมผุดขึ้นมาอยู่ดี เพราะมันไม่มีวัน ไม่มีวันที่เราจะพร้อมจริงๆ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคนที่ติด perfect แล้วก็ติดไม่กล้า เพราะว่า คิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมจริงๆแล้วอะทำไปไม่พร้อมนี่แหละ มนุษย์เรามันก็ทำไปแบบไม่พร้อมกันทุกคนแหละ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับฟังจนจบศพ วันนี้ปากเป็นอะไร พูดผิดพูดถูกเห็นไหม บอกแล้วว่ามันไม่มีทางพร้อมจริงๆหรอก เชียร์ชนค่ะ Have a good day ค่ะ ไปค่ะ ไปทำสิ่งที่คุณยังไม่พร้อมกัน เริ่มเลย